สวัสดีค่ะทุกคนก็คือว่าช่วงนี้สิวขึ้นนะคะ ก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าระหว่างที่สิวขึ้นเนี่ยเราใช้อะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนจะไปนะคะ ขอขึ้นไว้นิดนึงนะคะ ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้เรื่องผิวหรือ Skincare อะไรขนาดนั้นนะคะ แบบว่าคือใช้ตามความรู้สึกจริงอะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้มีความรู้เรื่องส่วนผสมอะไรมากนะคะ ก็คือซื้อใช้ตามสภาพผิวที่เป็นนั่นเองนะคะ ทุกคนโอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำความสะอาดผิวกันเลยนะคะ อย่างแรกที่เราจะใช้นะคะก็คือ Micellar Water นะคะ ตอนนี้เราใช้เป็นของ Nivea ตัวนี้เลยนะคะ เป็นสูตรสำหรับผิวเป็นสิวนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวได้ด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะ หลังใช้ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ระคายเคืองผิวหรือว่าสิวที่เราเป็นอยู่เลยนะคะ หลังเช็ดนะคะก็คือยังให้ผิวที่ชุ่มชื้นอยู่นะคะ ไม่แห้งไม่ตึงเลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้องก็คือแบบจะหมดแล้วนะคะ นี่คือแบบ เหลือแค่นี้นะคะ เราก็จะบีบไปอย่างนี้เลยนะคะ เอาให้แบบสำลีชุ่มๆไปเลยนะคะ แล้วก็เช็ดลงไปที่ผิวหน้าได้เลย ตัวนี้เราก็จะใช้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยนะคะ หลังจากเช็ดไปแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตอนเช้าเราก็จะใช้ประมาณ1แผ่นนี้แหละนะคะ ทุกคนก็คือแบบสะอาดแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับขั้นตอนแรกของเรานะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะใช้เป็นเบนแซกตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะหลักๆก็จะช่วยในเรื่องของสิวอุดตันนะคะ ตัวนี้นะคะใช้แล้วเห็นผลในเรื่องสิวอุดตันได้ดีมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราไม่ค่อยมีพวกสิวอักเสบขึ้นเลยนะคะแต่ก็ยังมีบ้างแหละจุกจิกนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะน้องเป็นเนื้อเจลนะคะ เราก็จะทาทิ้งไว้บนผิวหน้าเนี่ยประมาณ 15 นาที หลังจากนั้นก็ล้างหน้าได้ตามปกติเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วก็ไปล้างหน้ากันทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้องน้ำกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปล้างหน้ากันนะคะ ก็เอาจริงๆนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราเป็นคนที่ชอบใช้โฟมในการล้างหน้ามากๆนะคะ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกแบบว่าล้างหน้าสะอาดนะคะ แต่ว่าหลังใช้แล้วรู้สึกว่าผิวหน้ามันแห้งนะคะ เมื่อผิวหน้ามันแห้งเนี่ยมันทำให้แบบขับน้ำมันออกมานะคะทำให้ผิวหน้าเนี่ยมันมันกว่าเดิมนะคะ ก็เลยเปลี่ยนจากแบบโฟมมาใช้เป็นแบบเจลแทนนะ ซึ่งตอนนี้เราก็ใช้เป็นของหมอมวลชนเหมือนเดิมตัวเดิมนะคะ ทุกคนก็คือไลฟา15 ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งผิวธรรมดาผิวมันแล้วก็ผิวที่เป็นสิวเลยนะคะ ตัวนี้เขาเป็น cleansing แบบเนื้อเจลนะคะ จะให้สัมผัสแบบว่านุ่มๆลื่นๆนะคะ ใช้แล้วรู้สึกว่าสดชื่นหลังใช้นะคะ แล้วก็ผิวหน้าไม่แห้งตึงหลังใช้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเก็บผมของเรากันก่อนนะทุกคน รู้สึกมันขวางๆนะเดี๋ยวมันเปียก นี่นะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อเจลลื่นๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อสัมผัสก็จะแบบนุ่มๆลื่นๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนใช้แล้วไม่รู้สึกว่าแบบระคายเคืองผิวอะไรเลยนะคะ แล้วก็จะละเลงไว้แบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จเราก็จะแต้มยาแต้มสิวนั่นเองนะคะ ซึ่งยาแต้มสิวที่เราใช้ก็จะเป็นของคินดาเอ็มตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นยาแต้มสิวอักเสบนะคะ ทุกคนใครที่เป็นสิวอักเสบแนะนำให้ใช้นะคะเพราะว่ามันดีช่วยลดการอักเสบของสิวได้ดีนะคะ แล้วก็หลังจากใช้ไปประมาณ 3-7 วันเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าสิวอักเสบมันยุบลงนะ ทุกคนก็นั่นแหละ ใครมีสิวอักเสบก็ลองไปใช้ดูนะคะ เนื้อของเขาจะเป็นแบบน้ำใสๆเลยนะ แล้วก็จะแต้มไปแบบนี้เลยนะฮะ แต้มไปบริเวณที่เป็นสิวอักเสบเลยนะ ตัวนี้ที่สำคัญก็คือเขาจะไม่ทิ้งรอยดำไว้หลังจากแบบสิวหายไปแล้วด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็แบบ ดีนะ อันนี้เราแกะไปนะคะ มันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นแผลไปแล้วนะ ไม่น่าเลย ก็ตรงนี้ ตัวนี้ใครแพ้แอลกอฮอล์ต้องระวังด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันมีแอลกอฮอล์เด้อ เนี่ยตรงนี้คือเราเป็นสิวเม็ดนึงนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มหายไปแล้ว ประมาณ 5 วันได้แหละ เริ่มหายแล้ว แต่ว่าเม็ดเนี้ยมันเป็นเม็ดใหญ่อะมันเลยแบบอยู่นานหน่อยนะ ก็นั่นแหละ ประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะหลังจากที่ทายาแต้มสิวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทาครีมกันนะคะทุกคน ซึ่งครีมที่เราใช้อยู่ในตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ Axin A Acne Cream ตัวนี้เลยนะคะ เป็นครีมจากหมอมนชนนะคะ ตัวนี้เป็นครีมสำหรับผิวที่เป็นสิวนั่นเองนะคะ ทุกคน หลักๆ แล้วตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของผิวแล้วก็สิวนั่นเองนะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาใช้กันเลยนะคะ ทุกคน มันจะหมดแล้วอะ นี่นะคะ น้องเขาก็จะเป็นแบบครีมเนื้อสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นั่นแหละก็เดี๋ยวเรามาทากันเลย เราก็จะทาไปแบบทั่วหน้าเลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะแต้มทิ้งไว้บริเวณที่เป็นสิวอักเสบก็ได้นะ ตัวนี้ก็คือมันไปช่วยลดการอักเสบของสิวนั่นแหละทุกคน คือดี นะฮะ เนี่ย ก็คือผมแบบว่าบ่ได้เลย แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้ที่ผิวเลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบชอบสำหรับตัวนี้เลยนะคะเพราะว่าเราค่อนข้างผิวที่แบบ มันจะไปทางมันก็ไม่ไปหรือมันจะไปแห้งก็ไม่ไปมันแบบเป็นผสมอะแต่ว่าเหมือนมันจะค่อนไปทางมันหน่อยอะก็เลยแบบ นั่นแหละชอบอะไรที่มันแบบ ไม่เหนอะหนะก็เสร็จแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะเอาจริงๆคลิปนี้ก็คือประมาณ 99% เป็นแบบของเดิมๆที่เราใช้รักษาสิวมาตั้งแต่แบบแรกๆเลยนะคะทุกคนก็จนปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะเพราะว่ามันดีก็เลยไม่อยากเปลี่ยนใจไปใช้อะไรเพื่อแบบให้เสี่ยงต่อการเกิดสิวขึ้นอีกนะก็ประมาณนั้นแหละทุกคนแล้วก็มันจะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างอะอย่างเดียวจริงๆก็ถ้าเป็นขั้นตอนของตอนกลางคืนนะคะเราจะเพิ่มมาหนึ่งอย่างนะคะก็คือการทา sleeping mask นั่นเองนะคะทุกคนซึ่ง sleeping mask ที่เราเลือกเนี่ยก็คือเป็นของบาโนมากิตัวนี้เลยนะเป็นสูตรสำหรับผิวที่เป็นสิวแล้วก็มีแนวโน้มเป็นสิวง่ายตัวนี้เลยนะคะตัวนี้อยากจะบอกว่าใช้แล้วเห็นผลแบบตั้งแต่คืนแรกที่ใช้เลยนะคะตอนนั้นเราเป็นแบบเหมือนสิวเม็ดเนี้ยมันแบบอักเสบมาใหม่ๆนะคะทุกคนแล้วเราใช้น้องคนนี้แล้วพอตื่นเช้ามารู้สึกว่าการอักเสบของสิวอะมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะทุกคนมันช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของสิวไปนะคะทุกคนก็ดีมากแล้วก็ใช้มาสัก 2-3 ครั้งเนี่ยเริ่มเห็นผลว่าสิวมันเริ่มยุบตัวลงนะคะทุกคนก็สำหรับขั้นตอนตอนเช้าก็จะมีหลังจากที่ทาสีนี้ไปแล้วนะคะเราก็จะทาเป็นกันแดดนั่นเองนะคะทุกคนเป็นขั้นตอนปิดท้ายซึ่งกันแดดของเราก็มีอยู่ด้วยกัน2ตัวนะคะเป็นของ Nourish Sunblock ตัวนี้คือของหมอมวลชนนะคะส่วนอีกตัวก็คือเป็น Beauty Buffet สำหรับตัวนี้นะคะก็อย่างที่เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะคะทุกคนตัวนี้ดีมากเป็นแบบเนื้อค่อนข้างเป็นเนื้อครีมหรือเนื้อเจลสักอย่างนี่แหละมันเป็นเนื้อครีมไหมน่าจะเป็นเนื้อครีมใช่ตัวนี้เป็นเนื้อครีมนะคะที่ชอบเพราะว่ามันทาแล้วรู้สึกว่ามันบางเบาไม่หนักผิวนะคะแล้วก็มันไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยตัวนี้นะคะเนื้อค่อนข้างบางเบาแล้วก็ซึมไวไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้ที่ผิวเลยนะคะก็คือเราแบบชอบมากนะคะที่แบบอะไรที่มันไม่เหนอะหนะแล้วก็ ดีอย่างนี้นะคะทุกคนส่วนในเรื่องของการกันแดดเอาจริงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าทาแล้วมันแบบสบายใจก็ทาไปก่อนนะคะก็สำหรับตัวนี้ก็คือบางเบาเกลี่ยง่ายซึมไวนะคะแล้วก็ไม่หนักผิวแล้วก็ ไม่เป็นคราบอ่ะมันไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้ที่ผิวเลยด้วยก็เลยแบบเป็นตัวหนึ่งที่แบบใช้ในช่วงที่เป็นสิวนะคะแล้วก็ใช้ตลอดไปด้วยนะทุกคนเพราะว่ามันดีอ่ะ ก็ถ้าเกิดสิ่งนี้หมดก็จะใช้ตัวนี้นะคะเป็นของ Beauty Buffet นะคะตัวนี้เนื้อกันแดดเป็นเนื้อแบบเนื้อเซรั่มนะคะตัวนี้ก็คือทาง่ายเหมือนกันนะคะบางเบาเกลี่ยง่ายไม่หนักผิวแล้วก็ไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยนะคะแล้วก็เมื่อโดนแบบเหงื่อหรืออะไรเงี้ยมันไม่เป็นคราบอ่ะก็เลยแบบใช้ได้ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าใช้แล้วก็ไม่ได้ระคายเคืองผิวแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า สิวขึ้นด้วยนะก็ เลยใช้อ่ะมัน ไม่ได้มีข้อเสียอะไรอะทุกคน ก็คือใช้แล้วสิวไม่ขึ้นก็โอเคสำหรับเราแล้วนะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ตัวนี้กันนะฮะ เป็นตัวที่ชอบมากก็คือแบบจะหมดอีกแล้วเหมือนกันนะทุกคน นี่นะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลย เป็นเนื้อครีมแต่แบบมีความ อย่างเงี้ยมัน เนี่ยบางเบาอะเกลี่ยง่ายก็เลยแบบชอบมาก มันไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้ที่ผิวเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ทาแล้วมันหน้าแบบ ไม่วอกอะมันกลืนไปกับผิวเลยเห็นปะ ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้หมดไปหลายหลอดแล้วเหมือนกันนะคะ ทุกคนคือแบบหมดแล้วก็ต้องซื้อซ้ำตลอดอะ ก็คือเราเป็นคนที่แบบใช้อะไรแล้ว ถ้าเกิดมันดีเราก็จะใช้มันไปตลอดจนกว่าเราจะใช้แล้วมีปัญหากับผิวนะคะ ก็เลยถึงจะเปลี่ยนนะ แต่ว่าที่ซื้อของ Beauty Buffet มาก็คือช่วงนั้นมันลดราคาแล้วก็แบบอยากลองอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ ก็เลยแบบไปซื้อน้องเข้ามานะคะ แต่เราก็ไม่ผิดหวังนะก็ใช้ได้นะคะ ทุกคนคือเนี่ยทุกคนคือแบบเหมือนชั้นแรกมันแห้งไปแล้วเราทาลงแบบอีกชั้นเนี่ยก็คือทาได้ไม่เป็นคราบอะไรเลย คือดีดีแบบดีอ่ะ ก็คือโดนคิ้วแล้วก็แบบ เนี่ยเกลี่ยๆมันก็ไม่เป็นคราบแล้วทุกคนคือแบบ ไม่รู้จะอวยยังไงจริงๆกันแดดตัวนี้คือมันใช้แล้วมันดีอ่ะ
นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Skincare ที่เราใช้ในช่วงที่เป็นสิวนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย